ลูกไม่สบายอ่ะตัวร้อนมากเลยแม่จะเอาไปหาหมอแล้ว
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ แล้วจะทำยังไงเนี่ย
ก็มันเป็นไข้อ่ะ
หูยแล้วจะทำยังไงเงินก็ยังไม่ออก ตังค์ก็ยังไม่มี
หน่อย
ได้ค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาพิซซ่าเตาดินค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
อืมได้แล้วเหรอ
โอ้ยมาแล้ว
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ ดูสิ ดูหน่อย ดูหน้าตาหน่อย เฮ้ย น้องทำไมมันดำอย่างนี้อ่ะเธอมาดูดิ เราจะกินไปได้ยังไง มันดำปีขนาดเนี้ย
มันก็กินได้นะคะลูกค้า
มันจะกินเข้าไปได้ยังไง ดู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 หน้าสิ
ดูดูมันไม่ได้ไหม้นะคะ
อย่างนี้ไหม
มันไม่นะเนี่ย ดูสิ
มันไม่ได้ไหม้นะคะ ลูกค้า
อย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่าไหมแล้วเรียกว่าอะไรคะ
มัน แต่ทำออกมาแล้วลูกค้าก็ต้องจ่ายเงินนะคะ
จะจ่าย เดี๋ยวฉันจะประจานลงโซเชียลด้วย ใช่ไหมพี่สาว
ไม่สิ
ลงโซเชียลไปเลยนะ ถ่ายเลยถ่ายเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่นะคะ
ตาลพิซซ่าถาดนี้พี่ให้ตาลทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้นะคะ มันผิดกฎหมายอ่ะ มันทุจริตนะ แบบเนี้ย
พี่พอดีหนูจะต้องเอาเงินไปรักษาลูกอะค่ะ
เดี๋ยวทางร้านจะรับผิดชอบเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ร้านเราอ่ะ ถ้าเกิดแกทำแบบนี้มันเสียหายนะ
ตั้งใจกับพี่หนูไม่มีทางเลือกจริงๆอะ
แล้วเนี่ย ลูกไม่สบายเป็นไงมั่งอ่ะ
หนูไม่มีเงินค่ะพี่
แล้วไม่มีเงินแล้วทำไมไม่บอกพี่อ่ะ
หนูก็ไม่กล้าบอกอะค่ะ
เอาเอาตังค์ไป พาลูกไปหาหมอเถอะล่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ